สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่อง Guiding Light by Joe ครับ วันนี้เราจะมา pick a card กันนะครับ เราจะมา pick a card กันในหัวข้อที่ว่า เสน่ห์แบบไหนในตัวคุณที่ใครก็ลืมไม่ลง มีไพ่สามกองให้เลือกนะครับ มีไพ่กองรถแวนครับ กองกล้องถ่ายรูป แล้วก็กองกระเป๋าเดินทางครับ ให้เวลาเลือกห้าวินาทีครับ โอเคครับ ถ้าเลือกได้แล้วไปเริ่มกันเลยครับ สวัสดีครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองรถแวนนะครับ กับหัวข้อที่ว่าเสน่ห์แบบไหนในตัวคุณที่ใครก็ลืมไม่ลง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ อืม โอเคครับผม สำหรับคนที่เลือกไพ่กองรถแวนนะครับผม ผมคิดว่านะ เออคุณดูมี เสน่ห์แบบที่ว่าคุณดูเป็นคนที่พูดเก่งอ่ะเป็นคนพูดเก่งช่างเจรจาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเวลาที่คุณคุยกับใครหรือมีใครมาคุยกับคุณคุณรู้สึกว่าคุณดูสนใจเขาคุณดูแบบโฟกัสให้ความสนใจในการพูดคุยอะไรแบบนี้นะครับผมแล้วผมคิดว่าบางคนบางท่านน่ะ มาคนที่เขามองเข้าเข้ามาหาคุณนะเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนแบบ เออคุยสบายสบายเป็นคน relax นะครับผมเออคุณมีมุม relax ได้แต่เวลามุมทำงานคุณก็ดูจริงจังคุณดูเป็นคนมีเป้าหมายจริงจังนะแต่เวลามุม part ส่วนตัวของคุณแล้วคุณมีความแบบชิลๆสบายสบายชอบความแบบว่าเออเบาๆเพลินๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมโอ้ใช่คุณดูพูดคุยได้พูดคุยสนุกนะแล้วคุณก็ดูแบบว่าบทที่จะพูดจริงจังก็พูดตรงพูดชัดนะครับผมใช่เลย แล้วก็เออคุณดูมีเสน่ห์แบบที่ว่าการงานคุณอ่ะคุณก็ดูมีความยุ่งยากมีความยากในหน้าที่การงานในการรับผิดชอบอ่าแบบว่าพวก ภาระส่วนตัวหรืออะไรต่างๆแต่คุณมีความแบบเหมือนจัดการจัดสรร balance อารมณ์ตัวเองตัวเองได้นะครับผมเวลาที่คนเขามาอยู่ใกล้คุณหรือแบบมาใกล้ชิดคุณมารู้จักกับคุณมันทำให้เขารู้สึกเหมือนแบบคุณมีเป็นคนที่ดูน่าชื่นชม ไม่ว่าคุณจะมีภาระ หนี้สินค่าใช้จ่ายใดๆเงี้ยครับผมแต่คุณพยายามที่จะทำให้มันดูเหมือนแบบ มันเดี๋ยวมันก็ผ่านไปได้ มันทำให้คนที่อยู่ใกล้คุณรู้สึกแบบว่าคุณไม่ค่อยเครียดเลย คุณผ่านมาได้ คุณรู้สึกสบายใจ คุณรู้สึกแบบจัดการมันมาได้ได้ยังไงอย่างเงี้ยครับผม มันรู้สึกว่าเออมันเป็นความมันเป็นความยากสำหรับคนอื่นเขา แต่คุณรับมือได้ คุณยังไหว คุณดูมีความสนุกในบทที่คุณที่จะต้องจริงจังคุณก็ทำได้ แต่ในขณะนั้นถ้ามันเครียดเกินไปคุณก็พาตัวเองไปผ่อนคลายชิลๆได้แบบนี้แหละครับผม ผมคิดว่านี่มันคือเสน่ห์ของคุณนะ เวลาคนที่เขามองมาเขารู้สึกแบบว่า คุณดูเป็นคนที่เข้มแข็ง เป็นคนที่ผ่านเรื่องราวอะไรมามากมาย แล้วถ้าเขาอยากจะแบบเหมือนอยากจะแบบรู้จักกับคุณให้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมเขาก็จะมองตรงนี้ด้วยนะครับว่าคุณแบบคุณดูแลตัวเองได้จัดการชีวิตได้คุณคุณเป็นคนจิตใจที่เข้มแข็งผ่านเรื่องราวร้ายๆอะไรมาก็มากแล้วผ่านการเหนื่อยความเจ็บปวดก็มากแต่วันนี้ยังมีความแบบ ยืดหยุ่นได้ผ่อนคลายได้รับมือได้แบบนี้ครับถือว่าเป็นเสน่ห์มากเลยนะครับกับความตั้งใจมุ่งมั่นของคุณนะครับผมเออใช่คุณไม่ทิ้งเป้าหมายนะแม้ว่าคุณจะมีภาระอะไรแต่เป้าหมายในใจคุณมันชัดเจนถ้าคุณอยากจะทำอะไรที่แบบ แบบแบบจริงจังแล้วคุณก็มีความตั้งใจจริงนี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะครับผมใช่เลยนะคุณเป็นคนมีเสน่ห์แล้วก็น่าดึงดูดน่าหลงใหลเลยนะครับผมใช่เลยครับผมเป็นคนมีเสน่ห์มากเลยนะยังไงลองพิจารณาดูนะครับผมเป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกล้องถ่ายรูปนะครับกับหัวข้อที่ว่าเสน่ห์แบบไหนในตัวคุณที่ใครก็ลืมไม่ลงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ ไพ่ใบเดิมกับกองเมื่อกี้เลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกล้องถ่ายรูปนะครับผมผมคิดว่าเอ่อมุมมองหรือความรู้สึกหรือเสน่ห์ของคุณที่คนภายนอกมองเข้ามานะผมคิดว่าคุณน่ะเป็นคนที่ เอ่อเขาดูว่าคุณเป็นคนที่มีความจริงจังตั้งใจมุ่งมั่นกับ กับเป้าหมายของคุณนะครับผมไม่ว่าคุณจะ จะเหนื่อยจะเครียดอย่างไรแต่ว่าคุณไม่เคยวางเป้าหมายของคุณเลยเออคุณดูมีแบบเหมือน จิตใจที่แบบมุ่งมั่นที่จะพาตัวเองไปให้ให้ถึงจุดหมายที่คุณตั้งใจไว้ คุณมีความเครียด เครียดด้วยนะครับ แต่ว่า คือจุดเด่นของคุณก็คือมีความอดทนสูงมากเลยนะครับผม มีความอดทนสูงมาก คุณเคยผ่านเรื่องราวอะไรมามากมาย ทั้งเรื่องความรักที่แบบอาจจะแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะจบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แบบมีความเสียใจเกิดขึ้น หรือมีเรื่องราวมากมายที่เข้ามาในชีวิตคุณนะ แต่คุณยังยืนหยัดอยู่ได้ คุณมีความเข้มแข็งมากๆเลยนะครับผม ผมคิดว่าตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอีกหนึ่งเสน่ห์ของคุณนะ เพราะคุณเป็นคนอดทนมาก เข้มแข็งมาก ใช่เลย แล้วคุณพยายามจัดสรร balance ทุกอย่าง เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งแล้วก็ฉลาด ความเก่งและความฉลาดของคุณและความอดทนเนี้ย มันผมว่ามันคิดว่าเป็น เป็นเสน่ห์สำหรับใครบางคนเลยนะ บางคนเขาชอบ เขาชอบสไตล์เนี้ยครับ เป็นคนแบบ เก่งฉลาดอดทนอะไรแบบเนี้ยฮะ ใช่เลย แล้วที่ผ่านมาคุณก็จัดสรร balance ทุกอย่างได้ดี ด้วยความฉลาดและความเก่งของคุณ คุณมีภาระที่แบกไว้อยู่ตลอดเลยนะ แต่คุณก็พยายามแบบ เหมือนจัดสรรแล้วก็ที่ที่ผ่านมาก็ผ่านมาได้ ตอนนี้ปัจจุบันนี้ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาอะไรอยู่ คุณก็ยังคงที่จะทำมันได้ ถามว่าเหนื่อยเครียดไหม เครียดเหนื่อยเครียดนะ แต่ว่า เนี่ยอืม เวลาที่จะให้กับใคร เวลา เวลาให้กับคนพิเศษ หรือคนที่คุณสนใจ คุณก็ เหมือนแบบว่าไม่ได้หอบความเครียดนั้นไปให้เขาเสียทีเดียว คุณก็ยังสามารถพูดคุยสนุกสนานเพลิดเพลินได้แม้ว่าเป้าหมายคุณมันจะยิ่งใหญ่ แม้คุณจะเจอความเครียดมาขนาดไหน มันทำให้รู้สึกแบบว่า ถ้าใครมีใครสักคนมาคุยกับคุณ เขารู้สึกแบบว่าเขาเขาชื่นชม มันดูเป็นเสน่ห์ มันดูเป็นแบบคนที่เข้มแข็ง น่าสนใจ แล้วก็น่าแบบจับมือไปด้วยกันแบบนี้นะครับผม ผมคิดว่าแบบ คือมันค่อนข้างหายากอะครับผม กับคนที่ อดทนผ่านเรื่องราวอะไรมามากมาย แล้ววันนี้ยังยืนหยัดอยู่ได้ แล้วยังยิ้มได้อยู่นะครับผม ผมคิดว่า กับคนที่โสดหรือกำลังคุยกับใครสักคนอยู่นะครับผม พอเขารู้จักกับคุณมากขึ้น เขาจะเห็นมุมนี้แล้วมันจะกลายเป็นว่า นอกจากความน่ารักที่มีในตัวคุณแล้วยัง ยังมีความแบบพิเศษลึกๆ อดทน ฉลาด เข้มแข็ง มีเป้าหมายแบบนี้ครับ ผมคิดว่าเป็นมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ ที่จะแบบเหมือนสานต่อ สานต่อกันได้ จับมือกันสร้างครอบครัวได้แบบนี้เลยนะครับผม ผมคิดว่ามีเสน่ห์มากเลยนะครับผม ใช่เลย ยังไงลองพิจารณาดูนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ สวัสดีครับ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองกระเป๋าเดินทางนะครับ กับหัวข้อที่ว่าเสน่ห์แบบไหนในตัวคุณที่ใครก็ลืมไม่ลง เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ โอ้โห โอเคครับผมสำหรับคนที่เลือกไพ่กองกระเป๋าเดินทางนะครับผมคิดว่าเสน่ห์ของคุณนะมันไม่เบาเลยนะคุณดูเป็นคนที่มีแบบ เสน่ห์มีลูกเล่น บทจะจริงจังก็จริงจังทำงานแบบ ทำงานจริงจังมากเวลาเรื่องงานหรือเรื่องอะไรเนี้ยคุณพร้อมที่จะพร้อมไฟพร้อมพุ่งชนเลยนะครับผมแต่โหมดส่วนตัวของคุณคุณดูมีความแบบ เขาเรียกว่าเอ่ออารมณ์ดีคุยสนุก เป็นคนที่ enjoy กับชีวิตแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาได้ด้วยนะครับผมใช่เลยนะแบบผมคิดว่าคุณเป็นคนที่คุยสนุกเลยนะเวลาใครมาพูดคุยทำความรู้จักกับคุณนะคุณแบบคุณจัดการจัดสรร balance ตัวเองได้คุณแบบมีแบบ มีเสน่ห์มีหยอดไปหยอดกลับแบบนี้นะครับผมเออคุณดูมีแบบว่า แบบเสน่ห์พูดคุยเป็นเจ้าเสน่ห์คนหนึ่งเลยอ่ะใช่เลยนะครับผมแล้วคุณก็รู้สึกแบบว่า เออ entertain เป็นสาย friendly นะครับผมคุยกับใครก็คุยได้คุยสนุกดูเป็นเจ้าเสน่ห์นะครับผมเวลาใครมาคุยกับคุณผมก็ ไม่แปลกใจเลยที่เขาจะอยากคุยด้วยอยากจะมาทักทายอะไรอย่างเงี้ยครับผมคุณดูคุณเป็นคนเจ้าเสน่ห์คุยสนุกปรึกษาได้แล้วที่สำคัญผมคิดว่าคนที่เลือกไพ่กองกระเป๋าเดินทางนี่น่าจะเป็นสายเปย์หน่อยๆอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยดูมีกันแบบ อืมถ้าสนใจหรืออะไรใครให้ความสนใจใครแล้วเนี่ยผมคิดว่าคุณเปย์มากเลยนะจะขนมเอยของเอยน้ำเอยแบบนี้นะครับผมเออคุณ สายเปย์สายป่านะครับเนี่ยใช่เลยนะผมคิดว่าคุณคุณดูเป็นคนแบบ น่ารัก friendly เป็นเจ้าเสน่ห์เป็นเจ้าสำราญด้วยซ้ำไปใช่เลยความเครียดความการงานอะไรของคุณที่มีอยู่นะ มีก็มีความเครียดอยู่บ้างแต่ว่าไม่เป็นผลกับการแบบ คุย กับคนคนที่คุณสนใจคือความเครียดเหล่านั้นคุณวางมันไปได้เลยอ่ะคุณสามารถวางตัดฉึบแล้วก็โฟกัสกับคนที่คุณคุยคนที่คุณสนใจอะไรแบบนี้นะครับผมใช่เลยนะคุณดูมีแบบ มีความ entertain สูงมากเจ้าเสน่ห์คุยสนุกหมดส่วนตัวคุณนี่คุณแบบสดใส สบายสบายชิลๆแล้วที่สำคัญคือเป็นสายเปย์ด้วยครับ นี่คุณคุณมีเสน่ห์ที่แบบน่าหลงใหลหลายข้อมากเลยนะครับผมไม่แปลกใจเลยที่จะมีคนที่อยากจะเข้ามาคุยพูดคุยรู้จักทักทายอย่างเงี้ยนะครับผมใช่เลยนะมีเสน่ห์มากๆเลยครับผมในบรรดาสามกองที่เลือกมาคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ที่สุดในสามกองเลยนะครับผม ใช่เลยยังไงลองพิจารณาดูนะครับเป็นกำลังใจให้ครับ ถ้าคลิปนี้ช่วยไกด์ให้คุณเห็นอะไรบางอย่างชัดขึ้น ฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันครับ